สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อน ที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าในวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 กับดิฉันชนิพรมาสุข มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศ โดยมีแรงซื้อหุ้น Big Cap เข้ามาสนับสนุน ขณะที่นักลงทุนจับตาตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะรายงานในคืนนี้ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ 1,668.16 จุด เพิ่มขึ้น 13.54 จุด หรือ 0.82% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 35,784.71 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทเจริญอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหรือ CH ที่ราคาหุ้นประเดิมเปิดการซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยเปิดเทรดที่ 3.42 บาท เพิ่มขึ้น 46.1% จากราคา IPO ที่ 2.34 บาท ขณะที่มีราคาขึ้นสูงสุดที่ 5 บาท ลงต่ำสุด 3.14 บาท ก่อนจะปิดเทรดช่วงเช้าที่ 4.58 บาท เพิ่มขึ้น 2.24 บาท หรือ 95.73% จากราคา IPO มีมูลค่าซื้อขาย 3,676.30 ล้านบาท CH ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลไม้และอาหารแปรรูป แบ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ผลไม้อบแห้ง ปลากระป๋อง และขนมเพื่อสุขภาพ บริษัทเน้นส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศกว่า 50 ประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐประชาชนจีน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ อินเดีย ไต้หวัน ฝรั่งเศส คูเวต สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นต้น โดยมีรูปแบบการจำหน่ายสินค้าทั้งแบบรับจ้างการผลิตตามคำสั่งซื้อของลูกค้า และจำหน่ายสินค้าเป็นแพ็คใหญ่ให้กับกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมและกลุ่มลูกค้าธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ และจำหน่ายสินค้าภายใต้ตราสินค้าของบริษัท เช่น ผลไม้อบแห้ง ภายใต้แบรนด์ Eros และ Bangkok Tasty ปลากระป๋อง ภายใต้แบรนด์ Sumaco Eiffel Tower Apache Triangle และเรือรบ รวมถึงขนมเพื่อสุขภาพกราโนล่า ผักและผลไม้ทอดสูญญากาศภายใต้แบรนด์เมเบิล นายศักดาศรีแสนนาม ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CH เปิดเผยว่า ภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หุ้นสามัญของบริษัทได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่า ผมในฐานะตัวแทนของบริษัทขอขอบคุณนักลงทุนที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยทีมผู้บริหารและพนักงานพร้อมจะเดินหน้าทำงานด้วยความมุ่งมั่น เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคง ตลอดจนสร้างผลตอบแทนที่ดีให้ผู้ถือหุ้น ทั้งนี้บริษัทมีแผนที่จะพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ การคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในระยะยาว นอกเหนือจากการจัดจำหน่ายเองและรับจ้างการผลิต ทั้งเป็นการรักษาฐานลูกค้าเดิม และเพื่อเป็นการขยายฐานการผลิตและสร้างลูกค้าใหม่ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งยังถือเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับบริษัทสามารถก้าวเป็นผู้นำด้าน Innovative Healthy Food ต่อไปในอนาคต ทั้งนี้บริษัทเชื่อมั่นว่าจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องจากการวิจัยและพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งของบริษัท ประกอบกับทีมงานที่มีคุณภาพและศักยภาพ และประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ทำให้เชื่อว่าต่อจากนี้บริษัทยังคงเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน และในปีนี้คาดว่าจะสามารถเติบโตได้ตามเป้าหมายที่กำหนดด้านนายสมศักดิ์สิริชัยนิรมิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Asset Pro Management จำกัดหรือ APM ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินกล่าวว่า การเปิดซื้อขายหุ้นในวันแรกของ CH ในราคาเปิดเหนือจอง ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของบริษัท โดยบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้ไปต่อยอดธุรกิจตามแผนที่กำหนดไว้ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและการเติบโตของธุรกิจในอนาคต ขณะที่นายสมภพกีรสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ Financial Cyrus จำกัดมหาชน ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน CH กล่าวว่า เม็ดเงินที่ได้จากการขายหุ้น IPO จำนวน 160 ล้านหุ้น ในราคาหุ้นละ 2.34 บาท ทำให้บริษัทสามารถระดมทุนได้ประมาณ 354.36 ล้านบาท ภายหลังหักค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ IPO โดยบริษัทมีแผนที่จะใช้ลงทุนสำหรับปรับปรุงโรงงานผลิตสินค้า และก่อสร้างคลังสินค้าเพิ่มเติมที่โรงงานท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร โดยคาดว่าจะใช้งบลงทุนประมาณ 86 ล้านบาทในช่วงปี 2566 ถึง 2567 เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนในการผลิต อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บสินค้ากึ่งสำเร็จรูปและสินค้าสำเร็จรูป สำหรับรองรับการขยายฐานการผลิตและรองรับการขยายตัวของธุรกิจต่อไปในอนาคต ทางด้านเงินระดมทุนที่เหลืออีกประมาณ 218.36 ล้านบาท จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ ด้านบริษัทหลักทรัพย์โกเบกออกบทวิเคราะห์เปิดเผยว่า คาดว่าผลประกอบการปี 2565 ถึง 2566 ของ CH จะกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง โดยมีสาเหตุหลักมาจาก 1. ตลาดผลไม้อบแห้งขยายตัวได้ดี จากพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ซึ่งมีการดำเนินชีวิตที่เร่งรีบ 2. การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่น Innovative Healthy Food 3. กำลังซื้อจากลูกค้าเดิมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่กลับมาหลังการเปิดประเทศ 4. มีแผนนำเงินจาก IPO ไปลงทุนปรับปรุงโรงงานผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตสินค้า 5. ผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้รับมาตรฐานสากลได้แก่ GMP HACCP BRCGS HALAL KOSHER ซึ่งจะทำให้บริษัทเข้าถึงกลุ่มลูกค้าต่างประเทศได้อย่างหลากหลาย ประมาณการรายได้ปี 2565 ถึง 2566 ราว 1,630.4 ล้านบาท และ 1,812.3 ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้น 13.0% year on year และเพิ่มขึ้น 13.0% พร้อมคาดกำไรสุทธิปี 2515 ถึง 2516 ที่ 82.0 ล้านบาท และ 96.6 ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้น 22.3% year on year และเพิ่มขึ้น 17.9% ตามลำดับ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามต่อได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel สำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ